ผู้สูงอายุจำนวนมากเสียชีวิตกระทันหันจากหลอดเลือดตีบ และบ่อยครั้งที่อาการปรากฏช้าเกินกว่าจะช่วยเหลือได้ ไม่ต้องกังวลนะครับ วันนี้ผมจะอธิบายวิธีง่ายๆ ในการช่วยให้เส้นเลือดโล่ง และลดความดันโลหิตตามธรรมชาติ ก่อนจะไปต่อช่วยกด Subscribe และไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญแบบนี้ แล้วคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่า ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่ และกำลังรับชมจากจังหวัดไหน
ทุกวันนี้มีผู้คนนับล้านที่ต้องอยู่กับความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือด และความเสี่ยงของโรคหัวใจ หลายคนคิดว่าสาเหตุเกิดจากคอเลสเตอรอลหรืออายุที่มากขึ้น แต่นั่นเป็นเพียงปลายเหตุเท่านั้น ต้นเหตุจริงๆ อยู่ลึกลงไปภายในผนังหลอดเลือด ภายในหลอดเลือดของเรามีชั้นเซลล์บางๆ เรียกว่าเยื่อบุผนังหลอดเลือดหรือเอนโดทีเลียม เมื่อชั้นนี้เกิดการอักเสบหรือเป็นแผล ร่างกายจะรีบเข้ามาซ่อมแซมทันที โดยสร้างคราบขึ้นมาปิดรอยแผลนั้น คราบนี้ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันคือกลไกการป้องกันตัวของร่างกาย แต่เมื่อแผลเล็กๆ เหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน คราบซ่อมแซมก็จะหนาขึ้น แข็งขึ้น และค่อยๆทำให้หลอดเลือดตีบ เมื่อเลือดไหลผ่านได้น้อยลง หัวใจก็ต้องทำงานหนักขึ้น และนี่คือจุดเริ่มต้นของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และภาวะหลอดเลือดอุดตัน ร่างกายของเรามีเหตุผลในทุกการตอบสนอง เมื่อเข้าใจมัน เราจะรู้ว่าการรักษาที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการลดตัวเลขในผลตรวจ แต่คือการฟื้นฟูระบบซ่อมแซมธรรมชาติที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา เมื่อเยื่อบุผนังหลอดเลือดเริ่มเสียหาย กระบวนการลูกโซ่ภายในร่างกายก็เริ่มทำงานทันที สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือการอักเสบ แล้วร่างกายจะส่งสัญญาณให้ระบบซ่อมแซมเข้ามาทำงาน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกันอย่างเงียบๆคือการลดลงของสารเล็กๆ ชื่อว่าไนตริกออกไซด์ สารนี้ทำหน้าที่เหมือนสัญญาณทางเคมี ช่วยให้หลอดเลือดขยายและหดตัวได้อย่างยืดหยุ่น เมื่อมีเพียงพอ ผนังหลอดเลือดจะนุ่มนวล เลือดไหลผ่านได้ง่าย ความดันคงที่ แต่เมื่อขาดไนตริกออกไซด์หลอดเลือดจะเริ่มแข็งและแคบลง แรงดันในหลอดเลือดค่อยๆ สูงขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว แม้คอเลสเตอรอลจะไม่สูงมาก แต่ถ้าขาดไนตริกออกไซด์ความดันก็สามารถพุ่งสูง และลิ่มเลือดก็เกิดขึ้นได้ง่าย ร่างกายไม่เพียงสูญเสียความยืดหยุ่นของหลอดเลือด แต่ยังสูญเสียความสามารถในการควบคุมความดันโลหิตด้วย เลือดไหลเวียนได้ยากขึ้น หัวใจต้องสูบฉีดแรงกว่าเดิม และภาระนี้ค่อยๆสะสมจนกลายเป็นโรคหัวใจ กว่า 90%ของผู้ป่วยหัวใจวาย มีภาวะลิ่มเลือด ซึ่งเชื่อมโยงโดยตรงกับการขาดไนตริกออกไซด์ สารเล็กๆ นี้จึงเป็นผู้เฝ้าประตูเงียบของระบบหัวใจและหลอดเลือดทั้งหมด เมื่อมันมีอยู่ หลอดเลือดจะอ่อนตัวและยืดหยุ่น เมื่อมันหายไป ระบบทั้งระบบก็จะเข้าสู่ความตึงเครียด เกิดการอักเสบ หนาผนังและเพิ่มความดัน การเข้าใจบทบาทของไนตริกออกไซด์ทำให้เราเห็นว่า การดูแลสุขภาพที่แท้จริง ไม่ใช่การบังคับร่างกายด้วยยา แต่คือการคืนสมดุลให้ระบบซ่อมแซมธรรมชาติ ที่ร่างกายสร้างไว้ตั้งแต่ต้น สิ่งที่น่าทึ่งคือ ร่างกายของเราไม่เคยหมดหนทาง แม้ระดับไนตริกออกไซด์จะลดลง เราก็ยังสามารถกระตุ้นให้มันกลับมาทำงานได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาเลย แหล่งกระตุ้นที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งคือ แสงแดดธรรมชาติ เมื่อผิวสัมผัสกับแสงแดดยามเช้า ร่างกายจะสร้างวิตามินดี และดูดซับรังสีอินฟราเรด ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ช่วยเพิ่มไนตริกออกไซด์ได้อย่างยอดเยี่ยม เพียงเดินรับแสงแดดอ่อนๆ 10-15 นาที หลอดเลือดจะเริ่มขยายตัว และความดันโลหิตก็จะลดลงอย่างเป็นธรรมชาติ แสงแดดเปรียบเสมือนพลังชีวิตที่ปลุกให้ระบบไหลเวียนเลือดกลับมาทำงาน ทุกลำแสงคือสัญญาณเล็กๆ ที่ช่วยให้หลอดเลือดหายใจได้อีกครั้ง หลังจากถูกปิดกั้นมานานจากการใช้ชีวิตที่อยู่ในที่ร่มและไม่ค่อยมี movement อีกสิ่งหนึ่งที่ง่ายแต่ได้ผลคือการหายใจทางจมูก เมื่อคุณหายใจเข้าลึกๆผ่านจมูก โพรงไซนัสจะผลิตไนตริกออกไซด์ออกมา ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และทำให้ผนังหลอดเลือดผ่อนคลาย เพียงไม่กี่นาทีของการหายใจลึกๆ ในตอนเช้า ก็สามารถเปลี่ยนจังหวะการทำงานของหัวใจได้จริง และอย่าลืม แร่ธาตุแมกนีเซียม แมกนีเซียมเป็นแร่ธาตุที่คนส่วนใหญ่ขาดโดยไม่รู้ตัว มันเป็นเหมือนสวิตช์ควบคุมการหดและคลายของหลอดเลือด ช่วยให้หัวใจทำงานเป็นจังหวะ และโปรโมทการสร้างไนตริกออกไซด์ในร่างกาย มีชายคนหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา เริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำอุ่นผสมแมกนีเซียมเล็กน้อย เดินรอบบ้านไม่กี่นาที และฝึกหายใจลึกๆก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เพียง 3 สัปดาห์ ความดันโลหิตของเขากลับมาปกติ นอนหลับดีขึ้น และรู้สึกมีกำลังวังชาอีกครั้ง ร่างกายของเรามีความทรงจำในตัวเอง เมื่อเราให้มันได้รับแสงแดด ลมหายใจและแร่ธาตุที่มันต้องการ มันก็จะเริ่มฟื้นคืนพลังที่เคยมี เพื่อรักษาความสมดุลของหัวใจและหลอดเลือดตามธรรมชาติ
เมื่อคราบไขมันเริ่มสะสมในหลอดเลือด ร่างกายของเราไม่ได้ยอมให้มันอุดตันไปเฉยๆ แต่มีระบบอัจฉริยะที่ถูกสร้างไว้ตั้งแต่แรก เพื่อทำความสะอาดหลอดเลือดจากภายใน กลไกนี้เรียกว่า reverse cholesterol transport หรือ RCT หรือกระบวนการลำเลียงคอเลสเตอรอลย้อนกลับ เป็นระบบที่พาคอเลสเตอรอลส่วนเกิน จากผนังหลอดเลือดกลับไปยังตับเพื่อรีไซเคิลหรือขับออกทางน้ำดี ตับเปรียบเสมือนศูนย์กลางจัดการไขมันของทั้งร่างกาย เมื่อระบบ RCT ทำงานได้ดี ตับจะดึงคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกมานำไปสร้างฮอร์โมน หรือเยื่อหุ้มเซลล์ และกำจัดส่วนที่เหลือทิ้งอย่างเป็นระบบ มันเหมือนมีทีมทำความสะอาดที่มองไม่เห็น คอยเก็บเศษคราบไขมันเล็กๆ ออกจากผนังหลอดเลือดทุกวันทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่น ถ้าเปรียบหลอดเลือดเป็นแม่น้ำ HDL หรือไขมันดี ก็คือเรือลำเล็กที่คอยขนคอเลสเตอรอลส่วนเกินกลับไปยังตับ เพื่อรักษาความใสสะอาดของสายน้ำภายในร่างกาย การที่ระบบนี้ทำงานได้เต็มที่ต้องอาศัยปัจจัยบางอย่างช่วยเสริม เช่น ไนอะซิน หรือวิตามิน B3 ที่ช่วยให้ HDL ทำงานเร็วขึ้น การออกกำลังกายเบาๆ การอดอาหารเป็นช่วงหรือ intermittent fasting และการลดอาหารแป้งหรือน้ำตาล สิ่งเหล่านี้ช่วยให้ตับไม่ทำงานหนักเกินไป และทำให้สัดส่วนของไขมันดีไขมันร้ายอยู่ในสมดุล คอเลสเตอรอลไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือช่างซ่อมบำรุงที่ร่างกายใช้ในการปกป้องผนังหลอดเลือด มันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อมีการอักเสบในหลอดเลือดเกิดขึ้นซ้ำๆ แต่เมื่อร่างกายกลับสู่สมดุล ระบบ RCT จะเริ่มทำงานเอง ค่อยๆ ละลายและลำเลียงคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกไป เราจึงไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับคอเลสเตอรอล แต่เพียงคืนพลังให้ระบบธรรมชาติที่ร่างกายสร้างไว้ เมื่อ RCT กลับมาทำงาน หลอดเลือดจะค่อยๆ สะอาดและยืดหยุ่นขึ้นอีกครั้ง ทั้งหมดเกิดขึ้นเองอย่างเงียบๆ และเป็นธรรมชาติ ร่างกายของเรามีกลไกทำความสะอาดหลอดเลือดตามธรรมชาติ แต่ในชีวิตสมัยใหม่ กลไกนั้นถูกขัดขวางแทบทุกวัน ไม่ใช่เพราะอายุที่มากขึ้น แต่เพราะอาหารที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและแป้งขัดสี ทุกครั้งที่เรากินอาหารจำพวกข้าวขาว ขนมปัง เครื่องดื่มหวาน หรือของทอดเคลือบแป้ง ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นทันที ร่างกายต้องรีบหลั่งอินซูลินเพื่อดึงน้ำตาลเหล่านั้นออกจากเลือด อินซูลินเปรียบเสมือนยามที่คอยเก็บกวาดน้ำตาลให้ปลอดภัย แต่เมื่อเราทำแบบนี้ซ้ำๆหลายครั้งในแต่ละวัน ตับอ่อนก็เริ่มอ่อนแรง และหลอดเลือดต้องรับแรงกดดันตลอดเวลา น้ำตาลส่วนเกินไม่ได้แค่ทำให้อินซูลินพุ่งสูง แต่มันยังทำลายเยื่อบุผนังหลอดเลือด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของระบบ RCT น้ำตาลแต่ละโมเลกุลเหมือนเม็ดทรายเล็กๆ ที่ขัดผนังหลอดเลือดให้เกิดการอักเสบทีละน้อย เมื่อเวลาผ่านไป ผนังหลอดเลือดจะหนาขึ้น แข็งขึ้น และระบบขนส่งคอเลสเตอรอลย้อนกลับก็หยุดทำงาน นี่คือวงจรอันตรายของโภชนาการยุคใหม่ กินแป้งและน้ำตาลมาก น้ำตาลในเลือดสูง อินซูลินสูง การอักเสบเพิ่มขึ้น ไนตริกออกไซด์ลดลง เกิดคราบไขมัน ระบบ RCT หยุดทำงาน ความจริงแล้ว ร่างกายต้องการน้ำตาลเพียงเล็กน้อย ประมาณ 1 ช้อนชาในเลือดทั้งหมด แต่คนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน บริโภคน้ำตาลเทียบเท่ากับ 50-100 ช้อนชาต่อวัน มากเกินกว่าที่ร่างกายจะรับได้ น้ำตาลส่วนเกินเหล่านี้ คือสิ่งที่ค่อยๆทำลายหลอดเลือดทำให้ผนังหลอดเลือดอ่อนแอ สูญเสียความยืดหยุ่น และเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง และความดันโลหิตสูง ปัญหาที่แท้จริงจึงไม่ใช่คอเลสเตอรอลในอาหาร แต่น้ำตาลที่ซ่อนอยู่ในทุกมื้อที่ค่อยๆทำลายระบบหลอดเลือดของเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
เมื่อร่างกายต้องจัดการกับน้ำตาลมากเกินไป อวัยวะทุกส่วนก็เริ่มทำงานหนักเกินขีดจำกัด อินซูลินซึ่งเป็นเหมือนผู้พิทักษ์หลอดเลือด ต้องทำงานตลอดเวลาโดยไม่มีวันหยุด ในช่วงแรกมันยังคงควบคุมระดับน้ำตาลได้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ระบบนี้ก็เริ่มอ่อนล้า นี่คือระยะของภาวะก่อนเบาหวานที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัว ภายนอกดูเหมือนสุขภาพดี แต่ภายในตับอ่อนเริ่มสูญเสียพลัง เมื่ออินซูลินไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ น้ำตาลในเลือดจะเริ่มสะสม เกาะตามผนังหลอดเลือด และซึมเข้าไปในเซลล์ของตับ ผลลัพธ์คือโรคไขมันพอกตับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความผิดปกติทั้งหมด น้ำตาลส่วนเกินจะถูกเปลี่ยนเป็นไตรกลีเซอไรด์กลายเป็นไขมันที่สร้างขึ้นจากน้ำตาลเอง ยิ่งกินอาหารที่มีแป้งและน้ำตาลมาก ไขมันในตับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า เพียงปรับมากินอาหารแบบ low carb เป็นเวลา 2 สัปดาห์ ไขมันในตับสามารถลดลงได้ถึง 40%เป็นหลักฐานชัดเจนว่า ร่างกายมีศักยภาพในการฟื้นฟูตัวเอง ถ้าเราเพียงแค่หยุดทำร้ายมัน แต่เมื่อเรายังบริโภคน้ำตาลต่อไป วงจรเดิมก็จะกลับมาอีกครั้ง น้ำตาลสูง อินซูลินสูง การอักเสบ ไขมันในตับ ไนตริกออกไซด์ลดลง เยื่อบุผนังหลอดเลือดเสียหาย เกิดคราบไขมันใหม่ ร่างกายต้องซ่อมแซมอย่างไม่มีวันจบ เหมือนเครื่องจักรที่ไม่เคยได้พัก นั่นคือเหตุผลที่หลายคนแม้น้ำหนักจะปกติ แต่กลับมีไขมันพอกตับ ไขมันในเลือดสูง และระดับน้ำตาลที่ไม่คงที่ ไม่ใช่เพราะกินไขมันมากเกินไป แต่เพราะอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยน้ำตาลในทุกมื้อ ร่างกายไม่ได้ต้องการพลังงานเพิ่ม มันเพียงต้องการหลุดพ้นจากวงจรนี้เพื่อกลับมาทำงานตามธรรมชาติอีกครั้ง ร่างกายของเราไม่ได้มีแค่ปฏิกิริยาตอบสนอง แต่มันยังมีกลไกฟื้นฟูสมดุลในตัวเอง เมื่อเราลดสิ่งที่ก่อให้เกิดการอักเสบ โดยเฉพาะน้ำตาลและแป้งขัดสี ขั้นตอนต่อไปคือการบำรุงหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง สารอาหารที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือแมกนีเซียม แมกนีเซียมทำหน้าที่เป็นตัวควบคุมจังหวะของหลอดเลือด แคลเซียมทำให้กล้ามเนื้อหดตัว ส่วนแมกนีเซียมช่วยให้คลายตัว ทั้งสองทำงานเหมือนคันเร่งและเบรกของหัวใจ เมื่อขาดแมกนีเซียม หลอดเลือดจะเริ่มแข็ง ความดันจะสูง และผนังหลอดเลือดจะถูกทำร้ายได้ง่าย การได้รับแมกนีเซียมที่เพียงพอ จะช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีขึ้น ความดันลดลง และลดการสะสมของแคลเซียมในผนังหลอดเลือด อีกสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญคือวิตามิน K2 ซึ่งทำหน้าที่นำทางแคลเซียมไปยังที่ที่ถูกต้อง คือกระดูกและฟัน ไม่ใช่ผนังหลอดเลือด ถ้าขาด K2 แคลเซียมจะสะสมผิดที่ เกิดเป็นจุดหินปูนเล็กๆ ที่ทำให้หลอดเลือดแข็ง ดังนั้น K2 จึงช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็ง และลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ
นอกจากนี้ยังมีโพลีฟีนอล สารต้านอนุมูลอิสระที่พบในโกโก้ ชาเขียว และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ มันช่วยลดการอักเสบ ปกป้องเยื่อบุผนังหลอดเลือด และช่วยให้เซลล์หลอดเลือดฟื้นตัวอย่างเป็นธรรมชาติ อีกองค์ประกอบที่มักถูกมองข้ามคือ เกลือน้ำดี ซึ่งช่วยกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินออกจากร่างกาย ถ้าตับหรือถุงน้ำดีทำงานไม่ดี คอเลสเตอรอลจะไม่ถูกขับออกและสะสมในหลอดเลือดแทน ดังนั้นการดูแลตับให้แข็งแรง เช่น นอนหลับให้เพียงพอ กินอาหารช้าๆ และหลีกเลี่ยงของทอด เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ระบบไหลเวียนทำงานได้ดีขึ้น สารอาหารเหล่านี้ทำงานร่วมกันเหมือนวงออเคสตราชีวภาพ แมกนีเซียมช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย วิตามิน K2 นำแคลเซียมไปยังที่ที่ถูกต้อง โพลีฟีนอลช่วยปกป้องเยื่อบุผนังหลอดเลือด เกลือน้ำดีช่วยขจัดของเสีย เมื่อทุกระบบกลับมาทำงานประสานกัน หลอดเลือดจะค่อยๆ ฟื้นคืนความยืดหยุ่น การไหลเวียนของเลือดจะกลับมานุ่มนวลเหมือนแม่น้ำที่ใสสะอาดหลังพายุฝน
หลังจากเราเข้าใจกลไกและสารอาหารที่ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงแล้ว ธรรมชาติยังมีของขวัญอีกอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องดื่มง่ายๆ ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว เลือดไหลเวียนดีขึ้น และหัวใจทำงานเบาลงได้จริง นั่นคือโกโก้ดิบ หรือ cacao โกโก้ในรูปแบบดิบที่ยังไม่ผ่านการคั่วอุดมไปด้วยสารฟลาโวนอลซึ่งเป็นกลุ่มของโพลีฟีนอลที่กระตุ้นเอนไซม์สร้างไนตริกออกไซด์ พูดง่ายๆ คือโกโก้ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลาย เหมือนผลลัพธ์จากการออกกำลังกายเบาๆ เพราะมันช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น และเลือดไหลได้ดีขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นพบว่า การดื่มโกโก้ให้ผลลัพธ์ในการขยายหลอดเลือดใกล้เคียงกับการออกกำลังกายระดับปานกลางเลยทีเดียว เพียงแค่ดื่มวันละถ้วย ก็เหมือนได้ออกกำลังกายให้หลอดเลือดของคุณทุกวัน หากต้องการเพิ่มประสิทธิภาพ สามารถผสมกับผงบีทรูท powder เพราะบีทรูทมีไนเตรตธรรมชาติ ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นไนตริกออกไซด์โดยตรง เมื่อรวมกับโกโก้ เราจะได้สูตรคู่ที่สมบูรณ์แบบบีทรูทให้วัตถุดิบ และโกโก้กระตุ้นการผลิตทำให้การไหลเวียนของเลือดดียิ่งขึ้น ควรชงด้วยน้ำอุ่น ไม่ใช่น้ำเดือด เพื่อรักษาสารสำคัญไว้ให้ครบ บางคนเติมเกลือทะเลเล็กน้อย หรือแมกนีเซียมไกลซิเนตเพื่อให้รสละมุนและดีต่อหัวใจมากขึ้น หากดื่มตอนเช้าควรห่างจากกาแฟประมาณ 2 ชั่วโมง เพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดหดตัว อย่าสับสนระหว่างโกโก้ดิบกับโกโก้ผง เพราะโกโก้ผงผ่านการคั่วและความร้อนสูงทำให้สูญเสียฟลาโวนอลไปเกือบหมด ควรเลือกโกโก้ดิบออร์แกนิกเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด สิ่งน่าสนใจคือ เมื่อดื่มต่อเนื่องทุกวัน ผลลัพธ์ของโกโก้จะค่อยๆสะสม ผนังหลอดเลือดจะบางลงและยืดหยุ่นขึ้น ความดันโลหิตจะลดลงอย่างมั่นคงโดยเฉพาะในผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปี
โกโก้และบีทรูทสองสิ่งธรรมดา แต่คือเครื่องดื่มมหัศจรรย์ของหัวใจ ที่ช่วยปลุกหลอดเลือดให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผลของโกโก้ไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ประสิทธิภาพของมันสะสมได้เมื่อดื่มเป็นประจำ สารฟลาโวนอลในโกโก้จะช่วยให้หลอดเลือดค่อยๆ ฟื้นคืนความยืดหยุ่น ร่างกายจะเริ่มจดจำวิธีสร้างไนตริกออกไซด์ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งสิ่งกระตุ้นจากภายนอก มีงานวิจัยในกลุ่มคนอายุ 50-80 ปี พบว่าหลังจากดื่มโกโก้ดิบทุกวันเพียง 14 วัน ความหนาของผนังหลอดเลือดลดลงจนใกล้เคียงกับคนที่อายุน้อยกว่าถึง 20 ปี นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือการฟื้นฟูตามธรรมชาติของร่างกายที่เคยมีแต่ถูกหลงลืมไป เพราะวิถีชีวิตยุคใหม่ โกโก้ยังให้ประโยชน์มากกว่าการดูแลหัวใจ มันช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมอง เสริมความจำและสมาธิ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้น และมีสารทีโอโบรมีนที่ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด ควรใส่ใจวิธีชงและเวลาที่ดื่ม ใช้น้ำอุ่นไม่เกิน 80 องศาเซลเซียส เพราะความร้อนสูงจะทำลายฟลาวานอล อาจเติมเกลือทะเลเล็กน้อย หรือผงแมกนีเซียมไกลซิเนตเพื่อปรับรสชาติและดีต่อหัวใจมากขึ้น หากดื่มตอนเช้าควรห่างจากกาแฟอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพราะคาเฟอีนมีฤทธิ์ทำให้หลอดเลือดหดตัว บางคนชอบผสมโกโก้กับผงบีทรูทเพิ่มรสชาติธรรมชาติ และเสริมการสร้างไนตริกออกไซด์ได้ด้วย เพียงวันละแก้วตอนเช้าหรือหลังอาหารกลางวัน ก็เหมือนเป็นพิธีกรรมเล็กๆ ในการดูแลหลอดเลือดทุกวัน สิ่งสำคัญที่สุดคือความสม่ำเสมอ ร่างกายตอบสนองต่อความต่อเนื่อง ไม่ใช่ปริมาณ ดื่มวันละแก้วน้อยๆดีกว่าดื่มมากแล้วหยุด เมื่อคุณทำอย่างต่อเนื่อง ระบบไหลเวียนจะค่อยๆ ฟื้นคืน และหัวใจจะเต้นเบาลงอย่างรู้สึกได้ สัญญาณว่าหลอดเลือดของคุณจะเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง
โกโก้มิได้มีประโยชน์เฉพาะกับหัวใจเท่านั้น เมื่อการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น ทุกอวัยวะในร่างกายก็ได้รับสารอาหารและออกซิเจนมากขึ้น นี่คือเหตุผลที่คนที่ดื่มโกโก้ดิบเป็นประจำ มักรู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกาย ไม่ใช่แค่ความดันที่ดีขึ้น แต่ยังรวมถึงจิตใจ การนอนหลับและสุขภาพผิว สมองคือส่วนที่ได้รับประโยชน์ชัดเจนที่สุด โกโก้ช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังสมองทำให้เซลล์ประสาทได้รับออกซิเจนและสารอาหารเพียงพอ เมื่อหลอดเลือดฝอยในสมองขยายตัว สมองจะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความจำและสมาธิดีขึ้น มีงานวิจัยพบว่า ผู้สูงอายุที่ดื่มโกโก้เป็นประจำ มีความสามารถในการจดจำและตอบสนอง เทียบเท่ากับคนที่อายุน้อยกว่าหลายสิบปี ผิวพรรณก็ได้รับผลเช่นเดียวกัน เมื่อเลือดไหลเวียนดี ผิวจะได้รับออกซิเจนและสารต้านอนุมูลอิสระมากขึ้น ฟลาโวนอลในโกโก้ ช่วยลดความเสียหายจากแสงแดด เพิ่มความยืดหยุ่นของผิว และชะลอการเกิดริ้วรอย
หลายคนสังเกตว่าผิวดูเรียบและสว่างขึ้นหลังดื่มโกโก้อย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพราะโกโก้เป็นเครื่องสำอาง แต่เพราะร่างกายเริ่มฟื้นฟูตัวเองจากภายใน โกโก้ยังส่งผลต่อฮอร์โมนและอารมณ์ สารทีโอโบรมีนและฟีนิลเอทิลามีนในโกโก้ ช่วยกระตุ้นระบบประสาทอย่างอ่อนโยน ให้ความรู้สึกตื่นตัวแต่ไม่กระวนกระวายเหมือนคาเฟอีน หลายคนรู้สึกสงบขึ้น หลับง่ายขึ้น และตื่นขึ้นพร้อมความสดชื่นหลังดื่มโกโก้เป็นประจำ นอกจากนี้การไหลเวียนที่ดีขึ้นยังช่วยให้ปลายมือปลายเท้าอุ่นขึ้น ลดอาการชาตามนิ้วและปลายเท้าในผู้สูงอายุ เพราะเลือดสามารถไหลไปถึงทุกส่วนของร่างกายได้ดีขึ้น ดังนั้นโกโก้จึงไม่ใช่แค่เครื่องดื่มของหัวใจ แต่คือพลังที่ช่วยให้ทั้งร่างกายกลับมามีจังหวะชีวิตที่สมดุล จังหวะของเลือดที่ไหลเบาๆ ของลมหายใจที่สงบ และหัวใจที่ทำงานอย่างเงียบๆในความสมดุลธรรมชาติ ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าเราเพียงให้เวลาและเงื่อนไขที่เหมาะสมกับมัน การปรับอาหาร การเติมแร่ธาตุ หรือแม้แต่การหายใจลึกๆ และการรับแดดยามเช้า ทั้งหมดนี้ช่วยให้ไนตริกออกไซด์กลับมาทำงาน หลอดเลือดยืดหยุ่นขึ้น และหัวใจเต้นอย่างสงบมากขึ้น โกโก้ดิบและบีทรูทเป็นเพียงของขวัญเล็กๆ จากธรรมชาติ มันไม่ใช่ยา แต่มันปลุกกลไกที่มีอยู่แล้วในร่างกายให้ตื่นขึ้น กลไกที่เรามักลืมไปในชีวิตที่เร่งรีบ การดื่มโกโก้หนึ่งแก้วในตอนเช้าอาจเป็นมากกว่าเครื่องดื่ม แต่มันคือการเตือนตัวเองว่าสุขภาพไม่ได้มาจากสิ่งไกลตัว แต่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อย หัวใจเต้นแรง หรือความดันไม่คงที่ อย่าเพิ่งรีบรักษาแค่อาการ ลองเริ่มจากการเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน เพราะเมื่อเข้าใจเราจะรู้วิธีปรับ และเมื่อปรับได้ถูกต้อง ร่างกายจะเริ่มเยียวยาตัวเอง โกโก้คือหลักฐานของความจริงข้อนี้ มันไม่ได้ผลทันที แต่มันค่อยๆ ปรับจังหวะในร่างกายให้กลับมาสมดุล ทำให้หัวใจทำงานเบา สมองแจ่มใส แล้วร่างกายรู้สึกเบาสบายจากภายใน ขอให้คุณมองสิ่งนี้เป็นการเดินทางเล็กๆ การกลับไปหาความสมดุลที่แท้จริงของชีวิต เพราะในทุกจังหวะการเต้นของหัวใจ ร่างกายกำลังบอกเราว่า ฉันรักษาได้ถ้าคุณยอมฟัง